บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง ส่งมอบความช่วยเหลือ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม 1 ซามูเอล บทที่ 17 ข้อ 17 ถึงข้อ 26 และข้อ 32 นะครับ พระธรรม 1 ซามูเอลบทที่ 17 ข้อ 17 ถึงข้อ 26 และข้อ 32 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เจสซีสั่งดาวิดบุตรของตนว่า ข้าวคั่วนี้เอฟาหนึ่งและขนมปัง10 ก้อนนี้ อันจัดไว้ให้พวกพี่ชายของเจ้า จงเอาไปให้พี่ชายของเจ้าที่ค่ายเร็วๆ และจงนำเนยแข็ง10 ชิ้นนี้ไปให้แก่ผู้บังคับกองพันของเขาด้วยดูว่าพี่ชายของเจ้าทุกข์สุขอย่างไร แล้วรับของฝากมาจากเขาบ้าง ฝ่ายซาอูลกับเขาทั้งหลายและคนอิสราเอลทั้งปวง อยู่ที่หุบเขาเอลา สู้รบกับคนฟิลิสเตียอยู่ ดาวิดจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืดและทิ้งแกะไว้กับผู้ดูแลนำเสบียงอาหารเดินทางไปตามที่เจสซีได้บัญชาแก่เขา และเขาก็มาถึงเขตค่าย ขณะเมื่อกองทัพกำลังยกออกไปสู่แนวรบพลางร้องกล่าวศึก คนอิสราเอลกับคนฟิลิสเตียก็ยกมาจะปะทะกัน กองทัพปะทะกองทัพ ดาวิดก็มอบสัมภาระไว้กับผู้ดูแลกองสัมภาระและวิ่งไปที่แนวรบไปทักทายพี่ชายของตน เมื่อเขากำลังพูดกันอยู่ดูเถิดคนฟิลิสเตียชาวเมืองกัต ยอดทหารที่ชื่อโกลิอัทออกมาจากแนวรบฟิลิสเตียกล่าวท้าอย่างแต่ก่อนและดาวิดก็ได้ยิน เมื่อคนอิสราเอลเห็นชายคนนั้นก็วิ่งหนีเข้าไปกลัวเขามากคนอิสราเอลพูดว่า เจ้าเคยเห็นคนที่ออกมานั้นหรือ เขาออกมาท้าทายอิสราเอลแท้ๆ ถ้าใครฆ่าเขาได้ พระราชาจะพระราชทานทรัพย์ให้เขามากมาย และจะมอบราชธิดาให้ด้วยและกระทำให้ครอบครัวของบิดาของเขาเป็นคนยกเว้นการเกณฑ์ในอิสราเอล และดาวิดกล่าวแก่ชายคนที่ยืนอยู่ข้างเขาว่า เขาจะทำอย่างไรแก่คนที่ฆ่าคนฟิลิสเตียคนนี้ได้และนำเอาความเหยียดหยามอิสราเอลไปเสีย คนฟิลิสเตียผู้มิได้เข้าสุนัตคนนี้คือใครเล่า เขาจึงมาท้าทายกองทัพของพระเจ้าอยู่ ดาวิดก็ทูลซาอูลว่า อย่าให้จิตใจของผู้ใดฝ่อไปเพราะชายคนนั้นเลย ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนี้ คุณผู้ฟังครับ คนอิสราเอลและคนฟิลิสเตียตกลงกันว่าจะให้ตัวแทนทหารสองคนตัดสินการสู้รบของพวกเขา นะครับโกลิอาทเป็นยอดทหารชาวฟิลิสเตียที่น่ากลัว เขาสูง9ฟุต9นิ้ว และสวมชุดเกราะที่หนัก เขาทำให้ซาอูลที่น่าจะสูง6ฟุตดูเป็นคนตัวเล็กทั้งที่ซาอูลสูงกว่าคนอื่นๆราว1ช่วงศีรษะนะครับ เป็นเวลาถึง40วัน ที่ไม่มีคนอิสราเอลตอบรับคำท้าทายของโกลิอาท จนกระทั่งดาวิดถูกส่งไปที่แนวรบ โดยแผนการของพระเจ้าเพื่อนำอาหารไปให้พี่3คนของเขา ดาวิดไม่มีประสบการณ์ทางการทหารและไม่สวมชุดเกราะ เขาสังหารโกลิอาทด้วยสายสลิงและก้อนหินในพระนามของพระเจ้าแห่งอิสราเอล คุณผู้ฟังครับ เมื่อหน้าที่การงานนำพาเฮเธอร์ไปยังบ้านของทิมเพื่อส่งอาหารให้แก่เขา เขาขอให้เธอช่วยแกะปมที่มัดถุงอาหาร คุณผู้ฟังครับ ทิมได้ล้มป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองเมื่อ 2-3 ปีก่อน ทำให้ไม่สามารถที่จะแก้ปมด้วยตัวเองได้อีกแล้วนะครับ เฮเธอร์มีความยินดีที่จะช่วยอย่างยิ่ง ในตลอดวันนั้นเฮเธอร์คิดเรื่องทิมหลายต่อหลายครั้ง และเธอก็รู้สึกอยากจะเตรียมของบางอย่างให้แก่เขา ต่อมาเมื่อทิมพบว่าเฮเธอร์ได้นำโกโก้ร้อนและก็ผ้าห่มสีแดงมาวางไว้ที่หน้าประตูบ้านของเขาพร้อมกับข้อความให้กำลังใจ เขามีความรู้สึกตื้นตันใจจนน้ำตาไหลเลยทีเดียว คุณผู้ฟังครับ การส่งอาหารของเฮเธอร์ มีความหมายมากยิ่งกว่าที่เธอคิดไว้แต่แรก เช่นเดียวกับตอนที่เจสซีส่งดาวิดบุตรชายคนเล็กของเขา ให้นำอาหารไปให้กับพวกพี่ชายขณะที่คนอิสราเอลวางแนวไว้ต่อสู้กับคนฟิลิสเตียนะครับ เมื่อดาวิดมาถึงพร้อมกับเสบียงทั้งขนมปังและก็เนยแข็ง ท่านรู้ว่าโกลิอัททำให้คนของพระเจ้าหวาดกลัวด้วยการกล่าวท้าทายพวกเขาทุกวัน นะครับดาวิดรู้สึกโกรธที่โกลิอัทท้าทายกองทัพของพระเจ้าและต้องการจะตอบโต้ ท่านทูลกษัตริย์ซาอูลว่าอย่าให้จิตใจของผู้ใดฝ่อไปเพราะชายคนนั้นเลยผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนี้ คุณผู้ฟังครับ ในบางครั้งพระเจ้าก็ทรงใช้สถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเราเพื่อนำเราไปยังที่ที่พระองค์ทรงต้องการใช้เรา นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้เปิดตาและก็เปิดใจของเราเพื่อจะเห็นว่าพระองค์ทรงต้องการให้เรารับใช้ใครสักคนในที่ใดและอย่างไรบ้าง และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟัง ลองใช้เวลาคิดและก็ใคร่ครวญดูว่า พระเจ้าทรงจัดเตรียมตามความต้องการของคุณผ่านบุคคลอื่นเมื่อใด และวันนี้พระองค์อาจต้องการใช้คุณในชีวิตของผู้อื่นอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจและร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดเปิดตาให้ข้าพระองค์ได้มองเห็นว่าพระองค์จะทรงใช้ข้าพระองค์ที่ไหนในวันนี้และมีพระประสงค์อย่างไร จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการ ติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
อันโน้นก็ไม่เป็น อันนี้ไม่กล้าทำ ออกมาก็คงไม่ดีเท่าไร ก็เหมือนมันอ่อนแอ เหมือนไม่ฉลาดพอ ความหวังดูใหญ่โตแต่เหมือนมันคู่กัน ยังไงก็คงจะทำไม่ได้จะสวยงามแค่ไหน เหมือนไม่มีอยู่จริง ใจมันเล็ก แต่ปัญหาใหญ่ ก้าวออกไป แต่ขามันสั่น กลัวจะผิดหวังจะพ่ายแพ้และเสียทุกอย่างไป อยากให้รู้ว่าพระเจ้านั้นมองอยู่ ให้เธอรู้ให้เธอเชื่อในใจ อยากให้รู้ว่าพระเจ้าช่วยเธอได้ อยากแค่ไหนก็ไม่เกินพระองค์ สิ่งเล็กเล็กข้างในมือกับความเชื่อ ข้างในใจ อยากตัวใหญ่แค่ไหนจะล้มลงต่อหน้าเธอ ความหวังดูใหญ่โตแต่เหมือนมันคู่กัน ยังไงก็คงจะทำไม่ได้จะสวยงามแค่ไหน เหมือนไม่มีอยู่จริง ใจมันเล็ก แต่ปัญหาใหญ่ ก้าวออกไป แต่ขามันสั่น กลัวจะผิดหวังจะพ่ายแพ้และเสียทุกอย่างไป อยากให้รู้ว่าพระเจ้านั้นมองอยู่ ให้เธอรู้ให้เธอเชื่อในใจ อยากให้รู้ว่าพระเจ้าช่วยเธอได้ อยากแค่ไหนก็ไม่เกินพระองค์ สิ่งเล็กเล็กข้างในมือกับความเชื่อ ข้างในใจ อยากตัวใหญ่แค่ไหนจะล้มลงต่อหน้าเธอ อยากให้รู้ว่าพระเจ้านั้นมองอยู่ ให้เธอรู้ให้เธอเชื่อในใจ อยากให้รู้ว่าพระเจ้าช่วยเธอได้ อยากแค่ไหนก็ไม่เกินพระองค์ สิ่งเล็กเล็กข้างในมือกับความเชื่อ ข้างในใจ อยากตัวใหญ่แค่ไหนจะล้มลงต่อหน้าเธอ